ประกันตัวในคดีอาญาทำอย่างไรในคลิปนี้มีคำตอบโดยละเอียดครับ สวัสดีครับผมทนาย Pudit นะครับวันนี้เป็นอีกตอนหนึ่งที่เราจะมาพูดถึงการประกันตัวในคดีอาญาเนื่องจากในช่วงนี้มีข่าวนะฮะดารงดารานะฮะประกันตัวไม่ได้ในคดีดังนะฮะซึ่งโอเคเราไม่วินิจฉัยหรือไม่ก้าวล่วงในคดีแต่ว่าจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับการประกันตัว นะฮะในชั้นศาล นะฮะว่าต้องทำยังไง ถ้าศาลไม่ให้ต้องทำยังไงต่อก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะฮะถ้าใครกำลังประสบปัญหานี้อยู่ก็ได้เข้ามาดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์หรือกดติดตามและกดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานด้วยนะครับ ในส่วนของการประกันตัวเนี่ยนะฮะวันนี้เราจะพูดถึงในส่วนของชั้นศาล นะฮะกรณีเราประกันตัวในชั้นศาลเนี่ยในอดีตนะฮะก็จะเป็นงานที่ค่อนข้างยากซับซ้อนแต่ปัจจุบันเนี่ยท่านประธานศาลฎีกาก็ได้มีระเบียบข้อบังคับเพิ่มเติมเข้ามาทำให้ประชาชนเนี่ยเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมและสามารถประกันตัวได้โดยง่ายขึ้นสมัยก่อนเนี่ยจะต้องมีการเขียนคำร้องและในคำร้องก็จะบอกเหตุผลต่างๆนานาที่ทำให้ศาลนะฮะ ให้โอกาสหรือเชื่อว่าจำเลยจะไม่หนีพูดง่ายๆคือให้ปล่อยตัวชั่วคราวจำเลยในชั้น พิจารณาคดีนั่นเอง นะฮะ จำเลยก็ต้องกำหนดหลักทรัพย์ด้วยแล้วก็บอกเหตุด้วยว่าจะไม่ยุ่งเหยิงกับหลักฐานก็ต้องทำเป็นคำร้องปัจจุบันเนี่ยก็จะทำเป็นเอกสารใบเดียวสอดคล้องกับแนวทางของประธานศาลฎีกาว่าเพื่อให้ประชาชนทุกคนเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมได้อย่างเท่าเทียมกันอ่าหลายคนก็จะเขียนคำร้องใบเดียวและศาลก็จะพิจารณาจากสำนวนหลักฐานอนุญาตให้ประกันหรือไม่ให้ประกันอีกทีหนึ่งนะแต่ในนี้สำหรับคดีที่เป็นโทษไม่มากโทษเล็กน้อยก็มักจะไม่มีปัญหาศาลก็มักจะกำหนดให้อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวโดยมีการกำหนดหลักทรัพย์เงื่อนไขต่างๆนานาแต่คดีที่มันมีความก้ำกึ่ง จะมากก็ไม่มากจะน้อยก็ไม่น้อยถ้ามากไปเลยเนี่ยก็ต้องเข้าใจเลยว่าโอกาสที่จะประกันตัวหรือปล่อยตัวชั่วคราวเนี่ยไม่มีถือว่าคดีที่โทษมากไปเลยเช่นคดีฆ่าคดีอุกฉกรรจ์คดียาเสพติดที่ จำนวนยาเสพติดมันเยอะมากอย่างเงี้ยไม่ได้ประกันแน่นอนนะฮะก็ก็คงไม่มีปัญหาแต่คดีมันก้ำกึ่งนี่แหละมันเป็นคดีที่จะมีปัญหากันอีกทีหนึ่งนะฮะโดยในส่วนของการประกันเนี่ยถ้าเกิดว่าศาลไม่อนุญาตแล้วเนี่ย ก็ยังมีโอกาสที่จะอุทธรณ์ได้ ใน keyword สำคัญนะฮะที่ผมจะแนะนำในกรณีที่ได้ให้บริการลูกความ ในการปล่อยตัวชั่วคราวคดีที่มันอยู่ในเลเวลที่แบบว่าไม่ใช่คดีง่ายแต่ก็ไม่ถึงที่คดีที่เป็น อุกฉกรรจ์มันจะเป็นคดีที่ ห้าสิบ ห้าสิบ ว่า จะได้ปล่อยหรือไม่ได้ปล่อยเงี้ยตัวผมไม่ใช้หลักการในการหนึ่งก็คือเขียนคำร้องประกอบเข้าไปด้วยแม้ปัจจุบันปัจจุบันเนี่ยในส่วนของ ประธานศาลฎีกาเนี่ยก็บอกว่าใช้ใบเดียวก็ได้แต่ว่าการเขียนคำร้องเข้าไปเนี่ยจะช่วยให้ ในส่วนของจำเลยเนี่ยมีโอกาสที่ได้นำเสนอข้อมูลอีกบางส่วนที่ทำให้โน้มน้าวให้ศาลท่านให้โอกาสในการปล่อยตัวชั่วคราวโดยแสดงให้ศาลเห็นว่า หนึ่ง ตัวจำเลยเนี่ย จะไม่หลบหนีเพราะเหตุใดเช่นให้ความร่วมมือกับตำรวจเรื่อยมา มาพบตำรวจทุกครั้ง มาพบอัยการทุกครั้งตั้งแต่ในชั้นพนักงานสอบสวน ไปจนถึงชั้นอัยการ นะฮะพยายามเก็บหลักฐานตรงนี้ไว้ให้เห็นว่าที่ผ่านมาเขายังไม่หนีเลย และและเป็นความเชื่อมั่นกับศาลว่าดังนั้นต่อไปในอนาคตเขาน่าจะไม่หนีเช่นเดียวกันอันนี้เป็นอย่างแรก ต่อมานะครับในส่วนของที่อยู่ที่เป็นหลักแหล่งก็เป็นส่วนสำคัญที่ จะทำให้ ศาลเชื่อเช่น มีบ้านมีภูมิลำเนาที่เป็น ที่อยู่ที่เป็นหลักแหล่ง ต่อมานะครับ ในที่อยู่ของที่เป็นหลักแหล่งเนี่ยผมขออนุญาตเสริมในกรณีที่เคยเข้าไปให้บริการทางกฎหมายสำหรับบางคนที่เขามีชื่อเสียงมากๆเนี่ยเป็นที่รู้จักเนี่ยอาจจะเอามุมเนี้ยไปเขียนก็ได้นะฮะเขียนในคำร้องหรือเขียนในอุทธรณ์ก็ตาม นะฮะให้ศาลเห็นว่า ตัวจำเลยหรือผู้ต้องหาเนี่ยนะฮะเป็นคนที่มีชื่อเสียง นะโอกาสที่จะหลบหนีเนี่ยค่อนข้างจะยากเพราะว่าไปไหนมาไหนก็คนรู้จักก็เป็นอีกอีกข้อมูลหนึ่งอีกข้อเท็จจริงหนึ่งที่อาจจะใส่เข้าไป ประเด็นต่อมานะครับคือเรื่องของข้อต่อสู้ แน่นอนการที่จะประกันตัวเนี่ย หมายถึงต้องสู้คดี ถ้าตัวจำเลยรับสารภาพหรือหลักฐานไม่เพียงพอเนี่ยโอกาสที่จะประกันหนีเนี่ยสูง ดังนั้นจะต้องเขียน ข้อมูล บางส่วนเท่าที่เขียนได้ซึ่งถ้าเป็นทนายความก็ต้องวิเคราะห์ว่าบางส่วนควรบอกศาลควรเขียนเข้าไปไหมมันจะผูกมัดตัวเองไหมหรือมันจะมีหลักฐานสอดคล้องกันจริงหรือไม่ ดังนั้นเนี่ยตัวตัวผมเองก็แนะนำว่าอะไรที่เป็นข้อมูลที่มันนิ่งแล้วและเป็นข้อมูลที่สำคัญในการพิสูจน์ว่าจำเลยไม่ได้กระทำความผิดเนี่ยอาจจะเขียนในประเด็นนั้นๆ หรือแนบเอกสารเข้าไปเพื่อให้ศาลเห็นว่า ข้อมูลเนี้ยมันน่าเชื่อถือและ มีเหตุเชื่อได้ว่าจำเลยไม่ได้กระทำความผิด นะเช่นบอกว่าจำเลยไปทำความผิดนะฮะไปฆ่าผู้อื่นแต่ปรากฏว่ามันมีหลักฐานเชื่อมโยงว่าจำเลยไม่ได้ฆ่าแต่ว่าไปอยู่อีกที่หนึ่งนะเป็นต้นนะฮะอันนี้ก็แล้วแต่รูปคดีก็ต้องดูละเอียดว่าควรจะเอาเข้าไป หรือไม่อย่างไรนะฮะก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง อ่าอีกส่วนหนึ่งก็คือว่า หลักทรัพย์ หลักทรัพย์เนี่ยปัจจุบันเนี่ยศาลก็จะเป็นคนกำหนดให้ว่าจะ กำหนดหลักทรัพย์เท่าไหร่เนี่ยเราก็อาจจะกำหนดแบบปลายเปิดได้เช่น คดีนี้จำเลยขอวางหลักทรัพย์เป็นเงินสดหนึ่งล้านบาทหรือตามที่ศาลเห็นสมควรก็อาจจะมีส่วนให้ ให้ศาลที่กำหนดตามความเหมาะสมได้อย่างน้อยก็มีขั้นต่ำให้ศาลเห็น นะฮะ ต่อมานะครับอีกอันหนึ่งก็คืออาจจะเป็นในส่วนของเงื่อนไข คือในคดีที่ มันมีความ ก้ำกึ่ง โทษไม่น้อยแต่ก็ไม่มากจนเกินไป นะศาลก็กำลังเอ๊ะชั่งใจจะปล่อยหรือไม่ปล่อยดี เราอาจจะเสนออีกมุมหนึ่งให้ศาลเห็นนะเช่นอขออนุญาตปล่อยตัวชั่วคราวโดยที่ศาลกำหนดเงื่อนไขตามสมควรไม่ว่าจะเป็นเงื่อนไขการเดินห้ามเดินทางออก ออกต่างประเทศเงื่อนไขประเภทอุปกรณ์ติดตามตัวก็ตามหรือเงื่อนไขมารายงานตัวก็ตามพวกนี้เราสามารถนำเสนอไปได้เลยจริงๆถามว่าเราไม่นำเสนอศาลก็จะกำหนดเองได้ไหมศาลสามารถกำหนดเองได้แต่แสดงให้เห็นว่า ตัวจำเลยเนี่ย พร้อมที่จะให้ความร่วมมือทุกอย่าง นะฮะตรงนี้ก็จะเป็นโอกาสหนึ่งที่ทำให้ศาลอาจจะให้โอกาสจำเลยมากขึ้นนะทั้งนี้มันอยู่ที่โทษด้วยอย่างที่ผมบอกว่าถ้าโทษมันสูงจนเกินไปยาเสพติดมันสูงมากหรือเป็นคดีอุกฉกรรจ์มาก ท่านจะมีหลักทรัพย์เพียงใดจะเสนอเงื่อนไขเพียงใดโอกาสมันก็ยากเช่นเดียวกันแต่เกิดโทษมันไม่มากมันอยู่ตรงกลางก้ำกึ่งก้ำกึ่งเนี่ยมันก็มีโอกาสนะฮะในการที่ศาลจะให้ปล่อยตัวชั่วคราวโดยถ้าเรายื่นต่อศาลชั้นต้นแล้วเนี่ยก็ต้องเตรียมให้พร้อม บางทีจังหวะแรกในการยื่นศาลชั้นต้นไม่พร้อมไม่ดีเนี่ยพอศาลชั้นต้นไม่อนุญาตเราต้องอุทธรณ์ ดังนั้นจังหวะแรกสำคัญที่สุดเพราะถ้าเกิดว่าเรายื่นศาลชั้นต้นและเราไปยื่นใหม่เนี่ย เท่าที่ผมเคยทำงานมาเนี่ยโอกาสจะเปลี่ยนในศาลชั้นต้นเนี่ยน้อย ยกเว้นสมัยก่อนสมัยก่อนศาลยกคำร้องเพราะว่าหลักทรัพย์ไม่เพียงพอสมัยก่อนหลายปีมาแล้วนะก็คือสมัยที่ยังไม่ไม่ได้เป็นแบบปัจจุบันมีข้อบังคับของของประธานศาลฎีกามาเนี่ยตัวผู้ยื่นคำร้องก็จะกำหนดหลักทรัพย์เองนะฮะก็ดูตามตารางของศาลนั่นแหละนะฮะแต่ ในส่วนของปัจจุบันเนี่ยไม่ได้มีแบบนั้นแล้วดังนั้นเนี่ย ในเรื่องของการที่จะ ศาลชั้นต้นจะเปลี่ยนแปลงคำสั่งเนี่ยปัจจุบันผมว่าน้อยเมื่อก่อนยังมีบอกสมมติว่าเรายื่นไปครั้งแรก ห้าหมื่น ยื่นอีกครั้งหนึ่งวางหลักทรัพย์แสนหนึ่งอย่างเงี้ยมันมีโอกาสที่จะที่จะ ได้รับการปล่อยตัวในครั้งที่สองได้นี่คือเรื่องของอดีตเมื่อก่อนปัจจุบันเนี่ยก็คงแบบยากดังนั้นเนี่ยจังหวะแรกในการยื่นคำร้องเนี่ยต้องระมัดระวัง ถ้าให้ผมแนะนำนะควรจะเขียนคำร้องประกอบจากเอกสารของเจ้าหน้าที่ศาลโดยเจ้าหน้าที่ศาลมีเอกสารกรอกใบเดียวเองคือหลักการปัจจุบันเนี่ยจะสะดวกและรวดเร็วคือไม่ต้องเตรียมเอกสารเยอะเขียนคำร้องประกอบว่าประสงค์จะปล่อยตัวแต่จะไม่มีเหตุไม่มีหลักทรัพย์อะไรให้ให้แสดงให้เห็นนะจะพอศาลสั่งอนุญาตแล้วค่อยมาวางเงินค่อยมาวางหลักประกันตามที่ศาลกำหนดนะฮะแต่เกิดศาลไม่อนุญาตก็ยื่นอุทธรณ์ดังนั้นช็อตแรกเนี่ยสำคัญผมทำคดีที่มันอยู่ระหว่างตรงกลางเนี่ยจะมากก็ไม่มากจะน้อยก็ไม่น้อยให้ลูกความเนี่ยผมจะเขียนคำร้องไปด้วยว่าหนึ่งจะไม่หนีเพราะเหตุใดเพราะให้ความร่วมมือมาตลอดสองนะฮะเราเรามี ข้อต่อสู้อย่างไรเพื่อให้ศาลเห็นว่าเราไม่ผิด สาม เรามีที่อยู่เป็นหลักแหล่งอย่างไร สี่ เรามีหลักทรัพย์ที่มั่นคงอย่างไรนะฮะและที่สำคัญก็อาจจะพูดถึงเงื่อนไข ต่างๆเพื่อให้ศาลเชื่อว่าเราจะไม่หนีเช่นห้ามเดินทางออกไปต่างประเทศอะไรก็ตามอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งถ้าศาลชั้นต้นไม่อนุญาตเนี่ยเราก็จะยื่นอุทธรณ์เลยนะฮะโดยการโดยเอานำข้อความนี่แหละมาขยายความและเขียนในในแบบฟอร์มนะฮะเพื่อยื่นอุทธรณ์ต่อศาลต่อไปเนี่ยพอศาลอุทธรณ์ลงมาคราวนี้ก็ ต้องดูว่าถ้าศาลอนุญาตปุ๊บแล้วก็ไปเอาหลักทรัพย์ไปวางแล้วก็ปฏิบัติตามเงื่อนไขแต่ถ้าเกิดศาลไม่อนุญาตเนี่ยก็ควรจะปล่อยเวลาไปสักพักหนึ่ง ถ้าเป็นคดีบางคดีศาลกลัวว่าจะไปยุ่งเหยิงพยานหลักฐานถ้าเกิดว่ามันมีพฤติการเปลี่ยนไปเช่นตำรวจเขาทำการสอบสวนแล้วเสร็จแล้วส่งสำนวนอัยการแล้วมันไม่มีเหตุที่จะยุ่งเหยิงพยานหลักฐานเราค่อยเอาข้อเท็จจริงใหม่นี้ไปยื่นอุทธรณ์อีกครั้งก็ได้หรือไปยื่นไล่ตั้งแต่ในส่วนของประกันอีกครั้งก็ได้แต่ว่าถ้าเรายื่นประกันถ้าเกิดว่าศาลอุทธรณ์สั่งแล้วเนี่ยเรายื่นประกันนะยื่นต้องยื่นอยู่ศาลชั้นต้นแต่ศาลชั้นต้นจะไม่สั่งจะส่งไปให้ศาลอุทธรณ์สั่งอยู่ดีนะฮะนี่ก็เป็นรายละเอียดเบื้องต้นนะฮะซึ่งเป็น keyword สำคัญที่หลายท่านอาจจะประสบปัญหาในการปล่อยตัวชั่วคราวนะฮะกับเอกสารใบเดียวซึ่งสะดวกรวดเร็วแต่สำหรับคดีที่มันมีมีความอะไรนะมีเนื้อหาที่มันที่มันมากกว่าคดีทั่วๆไปแล้วก็มีโอกาสที่ศาลจะไม่อนุญาตสูงเนี่ยควรจะเขียนเหตุผลพวกนี้เข้าไปด้วยในคำร้องนะฮะเพื่อให้ศาลได้เห็นว่าจำเลยเนี่ยจะไม่หนีแน่นอนและจำเลยเนี่ยยังตกเป็น ข้อสันนิษฐานตามรัฐธรรมนูญว่าเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่แล้วก็ให้ศาลเชื่อมั่นว่าจำเลยจะปฏิบัติตามเงื่อนไขไม่ไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานนะฮะก็หวังว่าคลิปเนี้ยจะเป็นประโยชน์ กับหลายๆท่านที่เจอปัญหาในการอุทธรณ์แล้วศาลอนุญาตว่าต้องทำยังไงสรุปก็คือยื่นศาลชั้นต้นก่อนและควรเขียนคำร้องประกอบด้วยนะฮะและเกิดว่าศาลชั้นต้นไม่อนุญาตเราก็มีสิทธิ์ที่จะอุทธรณ์คำสั่งนั้นต่อไปถ้าเกิดศาลอนุญาตก็ถือว่าโชคดีถ้าศาลอนุญาตก็อย่าเพิ่งตกใจให้รอช่วงระยะเวลาการสอบสวนไปสักระยะหนึ่งนะฮะถ้าสถานการณ์มันดีขึ้นพฤติกรรมมันเปลี่ยนไปท่านลองมายื่นใหม่นะฮะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ก็ขอบคุณทุกท่านด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ขออนุญาตเท่านี้ก่อนนะครับไว้ติดตามคลิปตอนต่อๆไปใน ช่องนี้นะครับขอบคุณครับ